สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชญ์คนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันกันนะคะ ประจำครึ่งปีแรกครึ่งปีหลังขออภัยค่ะ ครึ่งปีหลังของปีพุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม เราจะมาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดทั้ง 7 วัน เรามาเริ่มผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง และจะให้เคล็ดลับในการเสริมดวงนะคะว่าถ้าสมมุติว่าการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภมีจุดใดจุดหนึ่งที่เราต้องแก้ไข หรือมีปัญหาเกิดขึ้น หรือมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้น เราจะให้เคล็ดลับเสริมดวงไปว่า คุณควรเสริมดวงในช่วงครึ่งปีหลังอย่างไร ให้ชีวิตของคุณดีขึ้น เรามาเริ่มผู้ที่เกิดวันอาทิตย์กันนะคะ เราจะใช้ศาสตร์ไพ่ยิปซีในการพยากรณ์ไพ่ทาโร่นะคะ ในการพยากรณ์จะพยากรณ์แบบให้ไพ่เล่าเรื่องไป ว่าในช่วงครึ่งปีหลังนี้ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ใน3ใบแรกไพ่จะ มาดามจะให้ไพ่ค่อยๆเล่าเรื่องไปก่อน แล้วจะสรุปให้ในตอนท้ายอีกทีนะคะ ใบแรก ได้ Hangman นะคะ ใบแรก Hangman ไพ่บอกว่า ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์อาจจะยังทำอะไรที่คงแบบเดิมซ้ำๆเดิมๆย่ำอยู่กับที่ยังไม่ก้าวหน้าไปไหน หรืออาจจะมีความคิดที่ หรืออาจที่จะกำลังคิดจะทำอะไรแล้วยังศึกษาพยายามเรียนรู้พยายามฝึกฝน ให้เกิดความชำนิชำนาญ แล้วถึงจะตัดสินใจทำในช่วงนี้เรามาดูต่อว่าไพ่จะขยายต่อว่าอย่างไร ไพ่ใบต่อมาได้ Queen of Cup Queen of Cup บอกถึงว่าเป็นช่วงของการที่เรียกว่า ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เองเป็นมีอารมณ์อ่อนไหว มีความรู้สึกวิตกกังวล แต่มีความเป็นผู้นำนะคะ Queen of Cup ในที่นี้บอกถึงว่าราชินีถ้วย หมายถึงเรื่องความรักได้ด้วยสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์โดดเด่นเรื่องความรักมา ในช่วงต้นๆเลยนะคะ ใบต่อมา บอกถึงเรื่อง ราชาเหรียญราชาเหรียญในที่นี้เขาบอกถึงว่า สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ในช่วงของ ครึ่งเดือนครึ่งปีหลังเนี้ยอาจที่จะย่ำอยู่กับที่ทำอะไรซ้ำๆเดิมๆหรืออาจจะมีปัญหาอะไรที่ยังไม่สามารถสะสางได้เกี่ยวกับเรื่องความรัก ยังจะต้อง มีปัญหาที่ยังจะต้องข้องเกี่ยวกับความรักหรือข้องเกี่ยวกับคนรักเดิมๆซึ่งอาจที่เรากำลังมีความวิตกกังวลเรากำลังมีความรู้สึกว่าเราอยากจะตัดใจหรือเราอยากจะอยู่ อยากจะไปต่อหรืออยากจะพอแค่นี้ยังตัดสินใจไม่ถูกเพราะว่าผู้ชายที่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงต้องบอกว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิง ผู้ชายคนที่คุณคบอยู่เป็นคนมีฐานะที่ดีมันจึงทำให้เราตัดสินใจไม่ถูกว่าถ้าเรา คิดจะเลิกเราก็กลัวความลำบากแต่ถ้าเราคิดจะอยู่ต่อเราก็มีความรู้สึกไม่สบายใจแต่ถ้าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เป็นผู้ชายก็มีความรู้สึกว่า ไม่รู้จะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้ดีแต่ในความรู้สึกก็มีความรู้สึกว่าเขาเป็นแม่บ้านที่ดีคอยดูแลเราอย่างดีแต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่า อึดอัดใจไม่สบายใจมาดูว่าไพ่จะขยายต่อว่าอะไรไพ่ขยายต่อว่า ห้าไม้เท้าความคิดที่ขัดแย้งกันไม่ลงรอยกันจึงทำให้ปัญหาของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์มันมีปัญหาเกิดขึ้นคือความคิดของคนสองคนบางครั้งเนี่ยมันต้องมาจูนเข้าหากันถึงจะใช้ได้เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงของ ต้องบอกว่าในช่วงของ ครึ่งปีหลังในช่วงต้นๆ ครึ่งปีหลังเราแบ่งออกเป็น6เดือนเพราะฉะนั้นในช่วง2เดือนแรก ของครึ่งปีหลังก็คือเดือนกรกฎาคม สิงหา มีกำลังจะมีปัญหาเรื่องความรักจากความขัดแย้งความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกัน คนหนึ่งคิดอีกอย่างคนหนึ่งคิดอีกอย่างแต่ถามว่าจะเลิกลาหย่าร้างกันไหมสำหรับคนมีคู่ไม่เลิกลาหย่าร้างสำหรับคนมีแฟนก็ยังไม่เลิกกันยังไม่เลิกกันแต่สำหรับคนที่ไม่มีคู่ต้องบอกว่ายังคงไม่มีคู่อยู่ต่อไปเพราะยังพิจารณาการหาคู่ด้วยการที่อยากหาคนที่สามารถ support ชีวิตของคุณได้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามคุณมองหาคนที่สามารถ support ชีวิตคุณได้อยู่แต่ถ้าสำหรับคนมีคู่แล้วไม่ได้เลิกกันแต่ปัญหายังมีเรื่องถกเถียงกันอยู่มาดูใบต่อมาบอกว่า The Sun The Sun ในที่นี้ก็บอกว่ามีการคิดเริ่มต้นที่จะทำอะไรกันใหม่ๆแต่มันยังไม่ชัดเจน อยากที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยกันหรือเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆแต่เพียงผู้เดียวแต่สิ่งที่จะทำยังไม่ชัดเจนที่ไม่ชัดเจนในที่นี้ ไม่ใช่ตัวเราไม่ชัดเจนแต่เรายังมองเห็น ยังไม่เป็นรูปธรรมให้เราเห็นแล้วก็เราก็ยังทำอะไรที่มันยังไม่ชัดเจนขึ้นมาว่าเรากำลังจะทำหรือว่าจะทำในช่วงปีนี้หรือจะทำในช่วงปลายปีนี้หรืออาจจะกลายไปว่าเคลื่อนไปถึงต้นปีหน้ามันเลยกลายเป็นว่า ยังไม่ชัดเจนเพราะยังไม่แน่ใจว่าทำแล้วจะดีหรือไม่ดีใบต่อมาบอกว่า <coughs> สองดาบ สองดาบทำให้มีความรู้สึกคิดวิตกกังวลว่าจะเอายังไงดีจะเริ่มต้นปลายปีนี้ดีหรือจะไปเริ่มต้นต้นปีหน้าดีนะคะ มาดูใบต่อมาจะขยายความต่อว่า ใบต่อมาได้ อัศวินไม้เท้าอัศวินไม้เท้าบอกถึงการที่เรียกว่า ถ้าคิดจะทำลงมือทำได้เลยคุณสามารถข้ามผ่านอุปสรรคได้อย่างสบายๆในช่วงปลายปีนะคะถ้าคุณคิดจะทำคุณลงมือทำได้เลยแต่เพียงแต่ว่ายังไม่ลงมือทำเพราะได้เด็กเหรียญยังมีความรู้สึกยังโลเลยังลังเลอยู่เซนส์บอกคุณว่าอย่าเพิ่งทำในช่วงปลายปีให้เลยไปก่อนในช่วงของต้องบอกว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เองนะคะในช่วงของ2เดือนแรกเนี่ยอาจจะมีปัญหากับคู่ครองอาจจะมีปัญหากับคนรัก น่าจะสาเหตุมาจากเรื่องงานที่คิดที่จะลงมือทำเป็นโครงการใหม่ๆเป็นความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันคนหนึ่งอาจจะอยากเริ่มปลายปีนี้คนหนึ่งอาจจะอยากเริ่มต้นปีหน้า มันก็เลยไพ่ก็เลยบอกมาถึงว่าการงานมันยังมองไม่เห็น ความเป็นรูปธรรมมันยังมองไม่ชัดเจนเลยว่าทำไปแล้วมันจะดีหรือไม่ดีเอาให้มันชัดเจนกว่านี้มันจึงเกิดความลังเลในใจว่าเอ๊ะถ้าทำไปแล้วมันจะดีหรือไม่ดีล่ะถ้ามันไม่ดีขึ้นมาเนี่ยมันจมทุนนะมันทีนี้อีกคนนึงก็อยากที่จะทำให้อย่างรวดเร็วแต่อีกคนนึงเซนส์บอกว่าอย่าเพิ่งลงมือทำในตอนปลายปีนี้เลยรอไปต้นปีหน้าแล้วกันงั้นมาดูต่อว่าไพ่จะบอกอะไรต่อไพ่บอกว่า The Lover นะคะThe Lover บอกว่า Lover บอกถึงการที่เรียกว่าการทำอะไรต้อง คุยกันปรับความเข้าใจเข้าหากัน การทำงานในที่นี้เขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์อาจทำงานร่วมกับคนที่ตัวเองรัก เป็นคู่ครองก็ได้เป็นคนที่ตัวเองรักก็ได้อย่างเช่นเป็นเพื่อนสนิทก็ได้หรือว่าเป็นแฟนก็ได้นะคะยังไม่ถึงขั้นเป็นคู่ครองเป็นแฟนกันก็ได้แล้วจะส่งผลให้ยังไง สามไม้เท้า สามไม้เท้าเขาบอกว่าพร้อมแล้วที่จะออกเดินทางพร้อมแล้วที่จะก้าวสู่โลกภายนอกพร้อมแล้วที่จะทำงานอย่างเต็มที่มองไป ขึ้นอยู่ที่สูงละ คือ ครึ่งปีหลังในช่วงตั้งแต่พฤศจิกาธันวาเนี่ยมีความพร้อมเต็มที่กับคนรักนะคะกับคำว่าคนรักเนี่ยอย่างที่มาดามบอก เพื่อนก็ได้แฟนก็ได้คู่ครองก็ได้นะคะหรือคนที่ใครที่เรารักใครที่เราสนิทก็ได้และพร้อมเต็มที่เลยในช่วงปลายปีนี้ที่คิดที่จะเริ่มต้นทำอะไร เริ่มต้นทำอะไรแล้วเห็นไหมสามไม้เท้าขึ้นมายืนอยู่เหนือผู้อื่นเลยถ้าทำแล้วจะประสบความสำเร็จพร้อมที่จะออกเดินทางพร้อมที่จะสู่โลกกว้างพร้อมที่จะทำแล้วเป็นยังไง หนึ่งไม้เท้าหนึ่งไม้เท้าบอกการเริ่มต้นที่ประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จอย่างสง่างามประสบความสำเร็จอย่างสวยงามนะคะเพียงแต่ว่าในมือถือตำราอยู่นะต้องศึกษาหาความรู้ในสิ่งที่ตัวเองจะทำให้รอบคอบ ถ้าศึกษาหาความรู้ให้รอบคอบแหกกฎทุกอย่างได้สิ่งที่มันคาอยู่ในใจสิ่งที่วิตกกังวลสิ่งที่กลัวมันจะมาลายหายไปทันทีคุณจะฉีกกฎตัวเอง เจ็ดไม้เท้าบอกถึงการที่เรียกว่าคุณจะเป็นผู้นำทีมไม่ว่าคุณผู้นำทีมอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้ที่จะเป็นผู้ก้าวออกไปนำทีมที่จะทำหรืออาจจะเป็นผู้หญิงที่มีนิสัยคล้ายผู้ชายก็ได้ที่จะก้าวออกไปนำทีมที่จะทำเพราะฉะนั้นในที่นี้เขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงครึ่งปีหลัง มีเกณฑ์ของการเรื่องงานโดดเด่นมากและเป็นงานที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเป็นช่วงของการที่อาจจะเริ่มลงมือทำในช่วงปลายปีในช่วงปลายๆเลยในช่วงพฤศจิกาธันวา แค่เริ่มแค่คิดแค่ลงมือแต่ยังไม่เป็นรูปธรรมเต็มตัวนะจะประสบความสำเร็จหรือเต็มรูปแบบน่าจะเป็นปีหน้าแต่อาจจะเป็นการเริ่มลงทุนอย่างสมมติบางคนสร้างบริษัทสร้างโรงงานก็กำลังเริ่มต้นสร้าง ยังไม่เป็นรูปธรรมที่สามารถที่จะผลิตหรือจะทำอะไรออกมาได้ ดังนั้นมันเป็นการที่เริ่มต้นทำได้อย่างสวยงามและเริ่มต้นทำได้อย่างดีกับคนที่เรารักและเป็นงานที่คุณรักด้วยใบสรุปจึงบอกว่า เด็กไม้เท้าในบรรดาไพ่เด็กทั้งหมดไพ่เด็กไม้เท้าเป็นไพ่เด็กเก่งดังนั้นคุณจะเป็นการที่เริ่มต้นทำได้อย่างดีเป็นการเริ่มต้นจากเล็กๆไปหาจุดใหญ่ๆดังนั้นเอาไพ่ นะคะไพ่เสริมดวงมาเสริมหน่อยว่าเราควรเสริมดวงเรื่องอะไรในช่วงปลายปีเพื่อให้สิ่งที่เราทำเนี่ยบรรลุเป้าหมายและไปได้ด้วยดีไม่มีสิ่งติดขัดมาดามจะให้เคล็ดลับเสริมดวงไปทั้งหมด3ใบสุดแล้วแต่คุณจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะใบแรกก็บอกว่าไปให้อาหารปลาในวันพฤหัสบดีในช่วง 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีให้อาหารปลาที่ไหนก็ได้ในวันพฤหัสบดีวันพฤหัสบดีปีนี้เป็นวันธงชัยให้แล้วการงานทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดจะทำจะประสบความสำเร็จ ใบที่2เขาบอกว่าให้เติมน้ำมันตะเกียงในช่วงเวลา 15 นาฬิกา 30 นาทีถึง 16 นาฬิกาในวันศุกร์นะคะชีวิตจะได้พบความสุขความสะดวกสบายวันศุกร์เนี่ยมันคือความรักและการเงินการเงินจะไหลคล่อง ความรักจะดีขึ้นเพราะว่าการเงินดีความรักก็ยิ่งดี ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีความรักก็มีปัญหาได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นการลงทุนทำอะไรเมื่อการเงินไหลคล่อง ความรักก็ยิ่งประสบความสำเร็จ ยิ่งรู้สึกว่ายิ่งคิดยิ่งประสบความสำเร็จเข้าขากันได้ด้วยดี ด้วยการที่เรียกว่าช่วยกันต่อยอดหาทำมาหากิน ใบต่อมาเขาบอกว่า สวดพระคาถาประจำวันเสาร์10 จบ ในวันเสาร์ ในตั้งแต่เวลา 6:30 น.ถึง 7:30 น.พระคาถาประจำวันเสาร์สั้นๆสวดแค่10 จบเพราะวันเสาร์ปีนี้ โลกาวินาศนะคะดังนั้นเราดับโลกาวินาศผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เราไม่รู้ว่าคู่ครองของคุณเกิดวันอะไรบังเอิญถ้าเกิดบังเอิญเกิดวันพฤหัสบดีก็จะส่งเสริมเรื่องไปปล่อยปลาทำให้การงานของคุณเนี่ย ปลอดโปร่งไหลลื่นนะคะให้อาหารปลามันก็จะเกิดความอุดมสมบูรณ์ทำให้ชีวิตเรามีกินมีใช้นะคะเติมน้ำมันตะเกียงทำให้เราพบแสงสว่างเติมในวันศุกร์ชีวิตพบแสงสว่าง คนมองเห็นธุรกิจของเราคนมองเห็น งานที่เรากำลังจะลงมือทำทำให้เรามีลูกค้าเพิ่มขึ้นมากมาย สวดพระคาถาประจำวันเสาร์ในวันเสาร์10 จบเพื่อดับโลกาวินาศศัตรูที่คิดร้ายใครที่คิดจะจ้องทำลายล้างเราก็จะดับสิ้นมาลายหายไปหรืออาจที่จะกลับมาเป็นมิตรกับเราแต่ถ้าไม่สามารถเป็นมิตรได้ก็ให้เขาไปไกลๆจากชีวิตเราเราไม่สาปแช่งใครนะถ้าสาปแช่ง แล้วมันจะกระเด็นกระดอนกลับมาหาเราครึ่งหนึ่งแต่ถ้าเราอ่ะ เขาบอกว่าคนเราถ้าเราไม่สาปแช่งใครเราพูดแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งที่ดีๆจะกลับเข้ามาหาเราแต่ถ้าเราสาปแช่งใครสะเก็ดเล็กสะเก็ดน้อยของการสาปแช่งมันจะกระเด็นกลับมาหาเรา แต่สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ถ้าเกิดคู่ครองของคุณ เกิดวันเสาร์ อันเนี้ยก็เขาก็จะโลกาวินาศดังนั้นเขาอาจจะมีการ มีอุปสรรคมีการติดขัดมีการอะไรต่างๆหรืออาจจะหงุดหงิดง่ายโมโหง่ายเจ้าอารมณ์ คิดแล้วอยากจะลงมือทำให้รวดเร็วทันใจสวดพระคาถาประจำวันเสาร์ให้เริ่มต้นสวด ตั้งแต่เดือน กรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะสวดทุกวันเสาร์ได้ยิ่งดีหรือถ้าไม่มีเวลาก็ให้สวดบ้างไม่สวดบ้างแต่เมื่อเริ่มต้นเดือนกรกฎาคมในสัปดาห์แรกควรที่จะสวดเพื่อดับโลกาวินาศนะคะสวดแล้วก็อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรเวลาที่เราสวดมนต์ก่อนที่จะอุทิศเนี่ยเราต้องถวายผลบุญให้กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่ว่าคุณจะปล่อยปลาไม่ว่าคุณจะเติมน้ำมันตะเกียงไม่ว่าคุณจะสวดพระคาถาประจำวันเสาร์ <coughs> หรือไม่ว่าคุณจะทำ ธุรกรรมใดๆทั้งสิ้น หรือทำบุญใดๆทั้งสิ้นให้ ถวายผลบุญให้ ก่อนอื่นให้ผลบุญสำลิดผลกับตัวของคุณเองก่อนเพื่อมีต้นทุนในการทำบุญแล้วยกถวายพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทวยเทพทุกๆพระองค์ที่ปกปักรักษาตัวเรา เมื่อท่านได้รับผลบุญแล้วท่านจะมีพลังที่จะมาส่งเสริมเราให้ดียิ่งขึ้น จากนั้นค่อยอุทิศให้กับญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วเจ้าที่เจ้าทางที่เราพักอาศัยอยู่และเจ้าที่เจ้าทางที่เรากำลังที่จะไปเปิดทำ โครงการอะไรใหม่ๆของคุณ ถ้ารู้ว่า ถ้าเกิดไม่มีถ้ามีบ้านเลขที่ก็บอกบ้านเลขที่ตำบลที่อยู่นะคะตำบลที่อยู่จังหวัด อำเภอจังหวัดต่างๆบอกไปแล้วก็ อุทิศให้กับ เจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมนายเวรเป็นสิ่งสุดท้ายนะคะแล้ว จากนั้น ชีวิตคุณที่ติดขัดหรืออารมณ์ของคนที่เกิดวันเสาร์ที่รู้สึก พุ่งพล่านง่ายโมโหง่ายหงุดหงิดง่ายจะเบาลง แต่คำว่าโลกาวินาศปีที่แล้วในวันศุกร์และทั้งอุบาททั้งโลกาวินาศมาดามผ่านมาแล้วแต่มาดามไม่ได้ หงุดหงิดง่ายไหมหงุดหงิดง่าย แต่มาดามไม่ได้มีเรื่องสูญเสียใดๆเปลี่ยนเป็นสูญเสียเงินรักษาตัวเองมากกว่าเพราะว่าประกันเขาก็จะคุ้มครองเราบางส่วนบางส่วนเราต้องจ่ายเองแล้วมาดามเข้าโรงพยาบาลแทบจะทั้งปีเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลตอนนี้ข้ามผ่านมาแล้วในช่วงเดือนเมษาพอกาลโยกเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยวันศุกร์ก็ไม่อุบาทไม่โลกาวินาศแล้วแต่จะธรรมดาแต่ว่าสะเก็ดเล็กสะเก็ดน้อยจาก ก่อนที่จะออกมันยังหลงเหลืออยู่ จะหมดสิ้นก็นี่แหละในเดือนพฤษภาเนี่ยสิ้นเดือนไปแล้วทุกอย่างก็จะเริ่มคลี่คลายลงแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่เกิดวันอาทิตย์เราดูว่าคู่ครองเราเกิดวันอะไรถ้าคู่ครองของเรา <coughs> เกิดวัน อย่างสมมติว่าคู่ครองเราเกิด วันจันทร์วันจันทร์ก็โลกาวินาศเพราะฉะนั้นควรทำบุญนะคะทำบุญตามที่มาดามบอกแก้เคล็ดตามที่มาดามบอกหรือถ้าเกิดวันอังคารวันอังคารปีนี้ธงชัย หรือใครที่กำลังจะเริ่มลงมือทำธุรกิจ จะทำวันไหนดีล่ะมาดามกำลังคิดจะลงมือทำธุรกิจแต่อยากจะ ลงมือทำในปลายปีนี้วันไหนที่ดีเอาวันที่เราสะดวกแต่วันที่ดีเนี่ยคือวันอังคารกับวันพฤหัสวันอังคารธงชัยทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ มีชัยชนะเหนือผู้อื่นวันอาทิตย์วันพฤหัสบดีอาทิตย์บดี อธิบดีก็ทำอะไรแล้วราบรื่นมีคนให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเลือกเอาแล้วกันดีทั้ง2วันวันไหนก็ได้ที่คุณสะดวกแต่วันที่ไม่ดีและไม่ควรทำก็คือวันจันทร์กับวันเสาร์เพราะวันจันทร์อุบาทวันเสาร์โลกาวินาศถ้าไม่สามารถทำวันอังคารกับวันพฤหัสได้คุณจะทำวันอาทิตย์หรือจะทำวันพุธหรือจะทำวันศุกร์ก็ทำได้เพราะว่า3วันนี้ไม่ได้มีวันใดๆเข้าไปเกี่ยวข้องก็เรียกว่าเป็นวันกลางๆนะคะ สำหรับคลิปนี้มาดามก็จะมาเตือนผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ใครที่เข้ามาแล้วเห็นว่าการอ่านไพ่ของมาดามอ่านยังไงถึงเป็นไพ่เล่าเรื่องเล่าได้เป็นเรื่องเป็นราวนะคะอยากจะเรียนไพ่เล่าเรื่องใครที่เป็นไพ่ยิปซีอยู่แล้วนะคะอยากจะเรียนเพิ่มเติมมาเรียนไพ่เล่าเรื่องกับมาดามค่าเรียนถูกมากค่ะแต่ต้องมากันเป็นกลุ่มนะสำหรับใครที่เรียนไพ่ยิปซีอยากจะเรียนไพ่เล่าเรื่องมาได้เลยมาดามเปิดสอนไพ่เล่าเรื่องไพ่ยิปซีค่าเรียนถูกมากนะคะบอกเลยว่าถูกมากแต่สอนวันเดียวจบ สนใจทัก inbox ไปหามาดามที่ Facebook ของมาดามมาดามณัชคนอ่านดวง มาจาก Facebook สนใจดูไพ่เล่าเรื่องสนใจเรียนไพ่เล่าเรื่อง มาดามจะสอนไพ่เล่าเรื่องแบบ ไพ่ oracle และไพ่ยิปซี ใครรู้จักไพ่ oracle และใครรู้จักไพ่ยิปซีมาดามสอนให้ทั้งสองอย่างแต่ถ้าใครรู้จักแต่ไพ่ oracle มาดามก็จะสอนไพ่ oracle ให้ ใครรู้จักแค่ไพ่ยิปซีก็จะสอนไพ่ยิปซีให้ แล้วก็อาจจะได้ ผลประโยชน์ในการได้ฟังการอ่านไพ่เล่าเรื่องแบบไพ่ oracle บางทีมาดามสอนเคยสอนรุ่นและรุ่นที่1รุ่นที่2ไปเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเขาไม่รู้จักไพ่ oracle เลยพอมาดามสอนการอ่านไพ่เล่าเรื่องแบบไพ่ oracle ทำให้เขาผ่านอ่านไพ่ oracle เป็นใครสนใจทักมาดามไปได้นะคะวันเดียวจบคุณสามารถเอาไปสอนอ่านแบบไพ่เล่าเรื่องบอกได้เลยว่าทุกคนจะงงเพราะว่าเป็นการอ่านแบบไม่ต้องถามลูกค้าไม่ต้องถามลูกค้านะว่าจะดูเรื่องอะไรให้ไพ่เล่าเรื่องไปก่อนบางครั้งคุณเล่าเรื่องเสร็จปุ๊บ ลูกค้าบอกว่าไม่ต้องถามแล้วค่ะเล่าไปหมดแล้วนะคะสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสำหรับ FC ทั้งเก่าและใหม่ช่วยแชร์ออกไปนะคะเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ